เรื่องราวระหว่าง Michael Jordan แล้วก็ Charles Barkley นะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าหยิบมาเล่าเลยครับหลายๆคนน่าจะทราบกันดีว่าในช่วงที่ทั้งคู่ยังอยู่ในลีกเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ NBA มันเข้มข้นจริงๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เนี่ยที่ตอนนั้นฟอร์มในฤดูกาลปกติของ Charles Barkley คือระดับพีคที่สุดของอาชีพการเล่นของแกแล้วครับเนื่องจากบาร์คลีย์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะตอนนั้นเนี่ยสามารถที่จะคว้ารางวัล เอ็ม วี พี ของลีกไปครอบครองได้ ซึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้นก็ส่งผลให้ผู้เล่นที่สามารถจะคว้ารางวัล เอ็ม วี พี มาแล้ว สาม ครั้งในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง อย่าง Michael Jordan เนี่ยเกิดความไม่พอใจครับ เฮียแกเนี่ยถึงกับบอกประมาณว่าถ้าบาร์คลีย์อยากจะได้ เอ็ม วี พี เนี่ยก็เอาไปเถอะ แต่แชมป์ลีกเนี่ยเดี๋ยวเฮียแกจะแย่งมันมาจากบาร์คลีย์เองครับ ซึ่งในตอนนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งที่ Phoenix Suns เนี่ยเข้าใกล้แชมป์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์แล้วล่ะครับ เนื่องจากบาร์คลีย์ที่กำลังฮอตสุดๆ ก็ได้นำ Suns เข้ารอบ Finals ได้สำเร็จ แต่คนอย่าง Michael Jordan นะครับพูดจริงทำจริงเสมอครับผม ในซีรีส์ Finals ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย Suns ที่มาเจอกับ Bulls ในตอนนั้น ซึ่ง Bulls เพิ่งจะคว้าแชมป์มา สอง สมัยติด Suns ในตอนนั้นเนี่ยก็พยายามงัดทุกอย่างที่มีออกมาสู้แล้วล่ะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ไหวจริงๆ ซีรีส์นั้นเนี่ยจบที่ หก เกมครับ ซึ่งเกมสุดท้ายจบที่สกอร์ เก้าสิบเก้า ต่อ เก้าสิบแปด เป็น Bulls ที่คว้าแชมป์ไป อีกแค่เอื้อมจริงๆครับ บาร์คลีย์เนี่ยก็จะสามารถพาซันส์เข้าสู่เกมที่ เจ็ด ได้ ซึ่งถ้าตอนนั้นแกทำได้นะครับ แกจะเป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่สามารถจะพา Michael Jordan เนี่ยไปถึงรอบ Finals ในเกมที่ เจ็ด ได้ เนื่องจากว่าทั้ง หก ครั้งนะครับที่ Michael Jordan เข้าไปเล่นในรอบ Finals เนี่ยไม่มีแม้แต่ซีรีส์เดียวครับที่ jordan ต้องเล่นถึงเกมที่ เจ็ด เลย และทั้ง หก ครั้งนั้นเนี่ยไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่ jordan เนี่ยพลาดแชมป์และทั้ง หก ครั้งนั้นครับเป็น jordan คนเดียวเท่านั้นที่คว้ารางวัล Finals เอ็ม วี พี ซึ่งเรื่องราวของ jordan และก็บาร์คลีย์เนี่ยจริงๆแล้วพวกแกเป็นคู่ที่ชอบจะมีปากเสียงกันอยู่แล้วล่ะครับเรียกได้ว่าเจอกันทีไรเนี่ยต้องพ่นวาจาใส่กันทุกทีไม่มีเว้น แม้กระทั่งในช่วงท้ายอาชีพของทั้งคู่นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ทั้งคู่ในตอนนั้นเนี่ยอายุก็ต่างได้เกือบจะ สามสิบห้า ปีแล้วนะครับ jordan เนี่ยยังคงอยู่กับชิคาโก bulls ส่วนบาร์คลีย์เนี่ยย้ายไปอยู่กับฮิวสตัน ร็อกเก็ตส์ครับอย่างที่บอกครับทั้งคู่เนี่ยเจอกันทีไรไม่ได้เป็นต้องใช้วาจาถึงอายุเนี่ยจะถือว่าเป็นบั้นปลายของอาชีพสำหรับนักบาสเกตบอลแล้วแต่ความกระหายในชัยชนะของทั้งคู่เนี่ยไม่ต่างจากเด็กหนุ่มหรอกครับ jordan ได้บอกว่าบาร์คลีย์เนี่ยไม่ใช่บาร์คลีย์หรอกถ้าหากว่าเขาเนี่ยหุบปากเอาไว้ในเกมวันนั้นเนี่ยมีการ trash talk กันเยอะมากๆครับส่วนใหญ่ก็มาจาก jordan และก็บาร์คลีย์ทั้งนั้นนี่แหละครับ แต่จบเกมเนี่ย jordan กดไป สี่สิบห้า แต้มพา bulls ชนะ ร็อกเก็ตส์ไป หนึ่งร้อยหกต่อหนึ่งร้อย ในขณะที่บาร์คลีย์เนี่ยกดไป สามสิบห้า แต้มครับ ซึ่งถือว่าเป็นเกมที่ทั้งคู่เนี่ยแข่งขันกันไม่ใช่แค่ด้วยคำพูดแต่ได้แสดงให้เห็นว่าทั้งคู่ก็ยังมีฝีมืออยู่จริงๆครับ ถึงแม้ว่าในสนามเนี่ยจะดูเหมือนกับว่าเป็นคู่กัดกันยังไงก็ตาม แต่นอกสนามเนี่ยครับทั้งคู่สองคนเนี่ยกลับให้ความเคารพกันอย่างมากในฐานะเพื่อนด้วยซ้ำไป โดยที่ Jordan เนี่ยเคยได้พูดเอาไว้เองเลยว่า เราทั้งคู่เนี่ยก็เป็นเพื่อนกันนะ แต่ว่าผมไม่สงสารเขาหรอก ถ้าว่าเป็นใครสักคนหนึ่งที่ต้องเป็นผู้แพ้ ผมก็อยากจะให้เป็นเขามากกว่า สิ่งที่ Jordan พูดเนี่ยมันคือกฎของกีฬาทุกชนิดครับ ในสนามไม่มีความเห็นใจ ไม่มีการอ่อนข้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เราให้ความนับถือครับ แต่นอกสนามหลังจบเกมเนี่ยมันคืออีกเรื่องหนึ่งนักกีฬาส่วนใหญ่ต่างให้ความเคารพกันเสมอ ก็เหมือนกับ Jordan และก็บาร์คลีย์เนี่ยแหละครับ Jordan เมื่ออยู่ในสนามเนี่ยไม่เคยอ่อนข้อให้ใครทั้งนั้น ไม่มีใครเป็นข้อยกเว้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่โดนหนักที่สุดเนี่ยก็คือชาลส์บาร์คลีย์เนี่ยแหละครับ ย้อนกลับไปในเกมที่ผมเพิ่งจะกล่าวถึงไปเนี่ยเกมของ Bulls กับ Rockets เกมนั้นคำพูดที่ Jordan ได้กล่าวกับบาร์คลีย์และเป็นคำพูดที่บาร์คลีย์ยังจำจนถึงทุกวันนี้ Jordan ได้พูดเอาไว้ว่า You got no chance today and you never will วันนี้น่ะนายไม่มีโอกาสหรอก และนายจะไม่มีวันมี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องราวที่เราได้หยิบมาเล่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังในวันนี้นะครับ ถ้าว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมไปถึงกดติดตามเพจใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม